ตอนนี้เราอยู่บนเรือ White Orchid แล้วนะคะ อยู่หน้าไอคอนสยาม มาแล้ว อันนี้แมกโนเลีย ตึกที่สูงที่สุด แล้วมีผู้ชายหนึ่งคน มีผู้ชายหนึ่งคนตรงนี้เมาแล้วนะคะ
เมาแล้ว ไม่เมา
เมาแล้ว
ไม่เมา
มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
โสดไหม
สบายดี
อ่ะมีแฟนสามคนแล้วแต่เลิกแล้ว
มีแฟนเยอะๆนะ
โอเค คนนี้โสดนะคะ คนนี้ก็โสด โสด เจ้าของวันเกิดโสด โสด
มาจากอินเดียใต้ครับ เป็น traditional dress นะครับ
อ่ะดูชุด นี่หล่อมากเลยนะคะ เป็นชุดเอ่อชุดประจำชุดพื้นเมืองเนาะ
ใช่ใช่ค่ะชุดประจำชาติเลยอะ
ประจำชาติของเมืองทามินาดูนะคะ
Thai classical dance show. Everybody, please enjoy the show.
Please enjoy the show.
เย้
อยู่บนเรือแล้ว